สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Exercise
รายการที่จะมีแค่พี่สาวกับน้องสาวสลับกันมาเพื่ออะไรทำไมไม่เคยมาคบกัน
เอ้ารายการเราไม่ได้มีแค่สองคนเหรอ
รายการเราต้องมีสาวคนมันคือ Xsursound มันต้องมีพี่สาวคนโตน้องสาวคนกลางน้องสาวคนเล็ก
ติดผู้ชายแน่เลย
เอองั้นไปดูอันนี้ดีกว่าช่วงเนี้ยใครๆก็ติด
ให้ติดมาเลย
เขามาประจำเขามีวินัยมาก
ใช่
นอกจากเขาเสียงดีหล่อด้วยเขาเสียงดีด้วย
หล่อด้วย ใหญ่ด้วย สมองโตใหญ่สมองดี ไปดูเลยค่ะกับคุณป๊อปกับ Sound Society by Alpine
เอาภัยก็คือเอาภัยยังไงก็เสียงดีไปชมค่ะ
สวัสดีครับกลับพบกับ Sound Society by Alpine นะครับผมวันนี้ผมมีสินค้านะครับที่ทำให้เราสามารถขับรถได้อย่างง่ายขึ้น สะดวกขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีรถ Toyota Alphard และก็ Vellfire นะครับเป็นกล้องข้างและกล้องหลังนะครับ วันนี้ผมมาถึง 2 รุ่นนะครับทางด้านนี้เป็นของโมเดล Alphard Vellfire โฉมปัจจุบันนะครับทางด้านนี้เป็นโฉมก่อนเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ เอาละครับ เรามาดูที่ Toyota Alphard และ Vellfire ในโฉมปัจจุบันกันก่อนนะครับ เซตตรงข้างหน้าครับจะมาพร้อมกันคือกล้องข้างและกล้องหลังนะครับ รหัสของสินค้านะครับ ตัวกล้องข้างๆก่อนนะครับ HCE CS 1000 นะครับผมเป็นกล้องข้างครับ และข้างด้านนี้ครับเป็นกล้องหลังครับ HCE C 1000D ครับมาเป็นเซตกันพร้อมกับชุดหน้ากากครับ อันนี้ผมแกะอุปกรณ์คร่าวๆมาให้ดูก่อนนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคือกล้องครับผมบอกเลยครับว่ากล้องของ Alpine เนี่ยเป็นกล้องที่มีความสวยงามมากในแง่ของดีไซน์นะครับกันน้ำและก็ให้ภาพที่สวยงามมากๆครับผมมีตัวอุปกรณ์ยึดต่างๆเนี่ยที่เรียกว่าสวยงามนะครับเตรียมมาให้พร้อมชุดสายไฟต่างๆ ก็เรียกว่าเนียบมากๆครับโดยเฉพาะไฮไลท์ครับของรุ่นนี้ครับก็คือตัวหน้ากากตรงนี้ครับก็คือเราสามารถที่จะทำการประกบครับเข้าไปที่ตัวกระจกมองข้างเดิมนะครับแล้วก็ร้อยสายที่เรียกว่าลอดเข้าไปเลยนะครับองศานะครับไม่ต้อง calibrate ครับทุกอย่างถูกกำหนดมุมมองต่างๆ ให้พอดีเป๊ะเรียบร้อยแล้วครับทั้งด้านข้างและก็ด้านหลังครับผมมาดูกล้องหลังกันบ้างครับก็เป็นกล้องสวยงามเช่นกันขนาดเล็กนะครับผมก็ภาพคมชัดนะครับแล้วก็มีชุดอุปกรณ์ในการยึดที่เรียกว่าเตรียมมาให้ดูเหมือนจะน้อยนะครับแต่เมื่อประกบเข้าไปในรถแล้วเนี่ยทั้งหมดนี้จะให้ความปราณีตสวยงามเสมือนติดตั้งจากโรงงานนะครับผมและความพิเศษของรุ่นนี้นะครับกล้องตัวนี้จะมีระบบ HDR นะครับทำให้เราสามารถปรับแสงนะครับที่มีความแตกต่างของความมืดและความสว่างได้ทำให้ภาพที่ออกมานั้นมีความสวยงามคมชัด และเราสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยครับลองชมกล้องรุ่นต่อไปดูครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นของ Toyota Alphard และ Vellfire ในโฉมก่อนนะครับก็คือมาเป็นเซตพร้อมกันก็คือกล้องข้างนะครับตัวกรอบหน้ากากแล้วก็เป็นกล้องหลังครับรหัสรุ่นครับ HCE C90S นะครับผมแล้วก็กล้องหลังครับ SGS 120D นะครับผมก็ผมหยิบของคร่าวๆมาให้ดูก่อนนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัวกล้องข้างเช่นกันครับกล้องข้างเนี่ยก็เป็นกล้องขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมีความคมชัดสูงมากมีชุดหน้ากากประกบให้พอดีเป๊ะนะครับยื่นออกมาสวยงามนะครับส่วนสำคัญนะครับของการติดตั้งก็คือเรามีชุดคิดหน้ากากที่ถูกออกแบบมาให้ตัวนี้ไม่ใช่แค่ติดเพื่อสวยงามนะครับแต่องศาหรือมุมมองที่ต้องการถูกออกแบบมาจาก Alpine ทำให้เราสามารถมองเห็นมิติต่างๆได้อย่างเรียกว่าชัดเจนมากๆครับก็คือประกบปุ๊บเข้ากับที่ตัวกระจกมองข้างเราเลยครับก็คือเป็นเซตอย่างนี้ครับคร่าวๆครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงไปประกบลงไปเลยครับปุ๊บ สวยงามมากนะครับผมก็อันนี้คือกล้องข้างนะครับทางด้านนี้ครับกล้องหลังครับจริงๆอุปกรณ์เยอะมากนะครับเรียกว่าติดตั้ง หลายชิ้นความยาวครับแต่ว่าตัวไฮไลท์ครับ กล้องครับนะขนาดจะไม่ใหญ่นะครับเมื่อติดตั้งลงไปแล้วเนี่ย จะเรียกว่าถูกซ่อนอยู่ในตัวด้านหลังนะครับแถวๆกรอบทะเบียนนะครับสวยงามมากๆมีชุดคิดติดตั้งอะไรให้พร้อมสวยงามมากและภาพที่ออกมามีความคมชัดสูงนะครับและนี่คือกล้องทั้ง2ตัวของรถนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าแล้วการทำงานของเขาเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างนะครับของการทำงานของกล้องที่เป็นกล้องข้างและกล้องหลังของ Toyota Alphard และไฟโฉมปัจจุบันให้ดูกันนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับวิทยุนะครับเป็นของ Alphard ที่ผมแนะนำครับเป็นสองรุ่นนะครับเป็นรุ่น 8 นิ้ว X008 กับรุ่นจอ 9 นิ้ว X009 ครับเรียกว่าติดออกมาแล้วเนี่ยมีความสวยงามหรูหราดุจติดตั้งจากโรงงานแน่นอนครับจะมีคำสั่งครับให้เราสามารถเปิดกล้องข้างและกล้องหลังได้นะครับก็คือเมื่อเราเข้าไปตำแหน่งต้องการครับเรากดไปที่ Camera นะครับแล้วเรากดปุ๊บให้เป็นกล้องข้างเปิดกล้องเนี่ยก็ทำการฉายด้านข้างออกมาให้เราเห็นภาพครับมุมมองนี้นะครับเรียกว่าช่วยให้เราสามารถจอดกับฟุตบาทเนี่ยได้อย่างแนบสนิทแบบที่ไม่เคยมาก่อนเพราะว่าเวลาเราขับรถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราจะมองมุมซ้ายล่างเนี่ยเป็นมุมที่ยากมากๆจะกะยากกล้องข้างเนี่ยครับช่วยได้อย่างดีเยี่ยมมากๆครับผมส่วนกล้องหลังนะครับตัวนี้ก็คือจะมีวงเลี้ยวด้วยเมื่อเราทำการเลี้ยวนะครับ ไปทางด้านไหนจะมีเส้นทิศทางการเลี้ยวบ่งบอกให้เรามีความมั่นใจแล้วก็รู้ทิศทางที่แน่นอนว่ารถจะถอยไปทางไหนกล้อง2ตัวนี้ครับช่วยเราสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและสะดวกมากกว่าที่เคยแน่นอนครับผมและนี่นะครับเป็นแค่กล้องแค่ตัวอย่างของเราเท่านั้นนะครับจริงๆ Alpine เรามีกล้องหลากหลายรูปแบบครับแบบกล้องหลังอย่างเดียวก็มีนะครับหรือกล้องแบบ360องศาเราก็มีครับผมที่เรียกว่าถ้าใครต้องการแบบไหน Alpine เรามีพร้อมสรรพให้เลือกใช้แน่นอนครับผมและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
บอกแล้วว่าเอาพายเนี่ยเล่นกับอะไรก็ได้เชื่อมต่อกับอะไรก็ได้มือถือสมาร์ทโฟนเสียงดีหมด
เสียงดีหมด ใช่ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ใน
รถที่เสียงดีเหมือนกันใช่อันนี้เรียกห้องเหรอ
ห้องกว้างๆรถที่โถกว้าง กว้างมากอะเจ้
กว้างสี่กว้างแต่สิ่งที่กว้างกว่าก็คืองาน sound คุณผู้ชม
ใช่
อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นผลงานจากใคร
ใช่
ไปชมกันดีกว่ากับร้านที่จะทำให้คุณ
มีลมหายใจ
ถูกต้องเอ้ยไม่ใช่สิร้านที่จะทำให้เครื่องเสียงมีลมหายใจ เรามีลมหายใจกันอยู่แล้วเรายังไม่ตาย
ใช่ ไปดูร้านที่จะทำให้รถของคุณมีลมหายใจค่ะ
ไปชมค่ะ
And I won't budge if you don't stay. Yeah, I would mean the same bitch.
ผมจิรวัฒน์ กีรติพงศวัสดิ์ครับปอครับ เจ้าของรถ Harrier ผมเริ่มเล่นเครื่องเสียงมา 3 ปีแล้วครับ ชอบเครื่องเสียงรถยนต์เพราะว่า ผมได้ใช้ชีวิตอยู่ในรถยนต์ทุกวัน ก็เลยอยากฟังเพลงในรถยนต์ ที่มีคุณภาพ ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำมาจากที่อื่นนะครับ ก็ยังไม่ถูกใจก็จน มาที่ร้าน Oxygen Sound นะครับ ก็ได้มาทำ system ชุดนี้เป็นชุดที่ 2 นะฮะ ก็คือได้ระบบเสียงที่ถูกใจเราและเราชื่นชอบแนวเสียงนะครับ ผมได้เปลี่ยน system ที่ 2 เพราะว่าผมไปฟังเครื่องเสียงบ้านมา Dynow Audio ก็เลยอยาก ให้ Dynow Audio อยู่ในรถยนต์ผมครับสำหรับคนที่อยากจะติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ อันดับแรกก็อยากให้หาแนวเสียงครับที่ตัวเองชอบ เช่นลำโพง เสียงที่คุณชอบ แอมป์ที่คุณชอบ แล้วก็ค่อยมาปรึกษาทางร้านนะครับ เช่นร้าน Oxygen Sound ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ให้คำแนะนำที่ดีนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ Oxygen Sound ครับ
คุณผู้ชมคะและเราก็อยู่กับสาวรับเชิญของเราในวันนี้แล้วค่ะพี่
สวัสดี
สวัสดีค่
ฮิม
ครับ สวัสดีครับ
ะพี่ฮิมจาก Oxygen Sound
สา วใช่
คืน
โอทู
แล้ว
ลมหายใจให้กับเครื่องเสียงรถยนต์
อืมถูกต้องแล้ว
ถ้ารถยนต์คุณกำลังจะขาดลมหายใจเวลาเข้าไปขับแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัดมันไม่สนุกมันไม่มีความสุขให้ขับรถไปหาพี่ฮิ
ฮะ
ที่
ม
เราจะคืนลมหายใจให้
ร้านออกซิเจ นใช
ถูกต้องพี่ฮิมจะ
ครับผม
่
ทำให้รถของคุณหายใจได้แล้วก็มีชีวิตชีวา
อ่าเข้าเรื่องค่ะ
อ่า
ครับ
รถรับเชิญของเรา
อ่ะเหรอที่ฉันพูดนี่นอกเรื่องหมดเลยเหรอ
ไม่นอกเรื่องแต่ว่าพี่แป้งพูดพี่แป้งกำลังจะขาดออกซิเจนแล้ว
เออ อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่พูดเยอะมากกว่าติดกันเยอะมากรถคันนี้ค่ะเป็นรถของ
มันด่าหนูพูดมากอะพี่
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
หนูอยากรู้เรื่องรถรับเชิญแล
โอเคโอเคโอเ
อ๋
้ว
ค
ว่ารถคันนี้สวยแล้วก็กว้างใหญ่มากเ
อฮะ
อ่า
ลยเป็น
ครับ
รถคันนี้
รถของพี่ฮิมเองหรือว่ารถของลูกค้าคะ
รถของลูกค้าครับ
อื
อ๋อ
รุ่นอะไรคะพี่
ใช่
ครับอันนี้ไปเป็น TOYOTA HARRIER นะครับ
อือหือ
ครับ
แล้วมันมีความยากง่ายยังไงไหมคะในด้านของอะคูสติกของพอมันเป็น
อืม
โอ้โห
Harrier เนี่ย
เป็น Harrier เนี่ยเป็นรถที่ดีมากนะฮะ
ค่ะ
เราต้องบอกได้เลยว่า Harrier เนี่ยเป็นรถที่ออกแบบในส่วนของอะคูสติกรถเนี่ยมาแบบดีสุด
คือเหมาะแก่การเอามาทำเครื่องเสียงมาก
อ๋อ
ๆเหมาะมากๆเลย
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่า
เพราะว่าเนื่องจากในส่วนของคอนโซลของ Harrier นะครับมีความด้านฝั่งคนขับเนี่ยไม่โหนกมากเกินไป
ค่ะ อ๋อคือไม่เป็นโค้งเป็นเต่าเป็นเออ
ใช่ไม่เป็นโค้งมากเกินไป2ในส่วนของตำแหน่งของ ประตูนะครับลำโพงเนี่ยที่อยู่ที่ประตูเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่สูง ในระดับที่
อืม
ได้ในเรื่องของการหลบของresonance นะครับ
อ๋อคือไม่ได้ต่ำจนเกินไปจนอยู่ตรงเท้าใช่ไหมอ๋อ
ไม่ต่ำเกินไป ถูกต้องครับแล้วก็ไม่สูงเกินไป
อ๋อ
ใช่สามรถคันนี้เนี่ยเป็นรถในลักษณะของ SUV
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่ง Subwoofer อยู่ในห้องโดยสารทั้งหมด
อื
อ๋
อ่า
มเพราะฉะนั้นเวลาถ้าสมมติว่าคุณจะเล่น
อเออใช่
SQ หรือเล่นคุณภาพเสียงคุณก็จะเหมือนมีคือมันไม่กระจายไปไหนเลยเนาะมันอยู่ในนั้นเบสก็อยู่ในนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ทุกอย่างอยู่ในรถ
เออใช่เพราะว่า
อยู่ในห้องโดยสาร
เออ
รถมันจะปิดอันนี้เนาะมันไม่
ทั้งหมด
ใช
ถูกต้อง
ได้มีฝาก
่
ถูกต้องฮะแล้วก็ในส่วนของหลังคารถเนี่ยครับจะ
ระโปรงท้าย
ค่ะ
มีลักษณะที่สูงไม่มี slope
อ๋อ
ตัดมน เพราะฉะนั้นว่าในเรื่องของสรีระรถของ Harrier รุ่นนี้เนี่ยในปีนี้เนี่ยผมบอกเลยเป็นรถที่ perfect มาก
ดีใช่ไหมคะ
perfect มากซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยให้เครดิตกับรถ ที่เหมาะกับการติดตั้งเครื่องเสียงนั่นก็คือรถ Honda Jazz
ค่ะใช่ใช่
อ่ะ
ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยผมยกภาษีให้
ใช่
Harrier ดีกว่า
อ
อืมแหมด้วยไซส์ด้วยนะด้วย
ื ม
ใช่ฮะ
sizing เนาะเขาก็จะใหญ่โอโถอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้ในการเลือกรถสำหรับคนที่บางคนเนี่ยเวลาจะแข่งเนี่ย
ใช่ใช่
ค่ะ
เขาไม่ได้เลือกเครื่องเสียงก่อนนะเขาเลือกรถก่อน
ครับ
ใช่
เล็งเครื่องเสียงนะ
ครับ ครับ
เอาที่ติด
และอัน
ครับ
ใช
ง่าย่
เอาที่มันเอื้อ
ครับ
ๆค่ะ
เพราะว่าอะคูสติกของรถน่าจะเป็นจุดที่แก้ยากที่สุด
มีเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
มีผลเยอะไหม
พี่ฮิมคะพอเราได้รถที่เหมาะแก่การติดตั้งเครื่องเสียงแล้วเนี่ยพี่ฮิมวางระบบของรถคันนี้ยังไงอะคะ
ครับ คือในการวางระบบเครื่องเสียงนะครับเราก็ต้องถามของความต้องการของ เจ้าของรถก่อนนะครับของลูกค้าก่อนว่าลูกค้าเนี่ยต้องการคุณภาพเสียงในรูปแบบประมาณไหนยังไง
ค่ะ อืม
นะครับเราก็มาถกเรามาคุยกันนะครับแต่คันนี้ก็มีการ
ค่ะ
up step มาเรื่อยๆ นะครับจนเจ้าของรถเนี่ยนะครับคือพี่ปอเนี่ยเขา
อืมใช่
ค่ะ
ต้องการในส่วนของมีความรู้สึกว่าต้องการในส่วนของความเป็นที่สุด
อื
นะครับที่สุดในหลายๆเรื่องในสิ่งที่เขาต้องการ
ม
เสียงเพราะที่สุด
ใช่ในเสียงเพราะที่สุดในสิ่งที่เขาต้องการ
เสียงดัง ค่ะ
อืม
นะครับคันนี้เนี่ยในส่วนของ System นะครับเราจะเลือกใช้เป็น front Alpine
อืม
อืม
นะครับ502นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โดยการผ่าน processor เป็น Alpine H800 นะครับ control ด้วยตัว
H แปดร้อย
C800
อือหือ
แต่ทีนี้ในส่วนของตัว Head Unit ที่เราเลือกเป็น Alpine 502เนี่ย
ค่ะ
นะครับมันเป็นตัวที่เอาไว้เป็นตัว main หลัก แล้วก็จะมีตัวรองมาอีก
อืม
2 ตัว
อ้าว
ใช่เพราะว่าหนูเห็นมีตัวรองลงมาไอ้ตัว main หลักเนี่ยคือเอาไว้ตอบโจทย์ในเรื่องของฟังดูหนังมีจอ navigator อะไรพวก
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อจะ
นี้ไหม
ใช่ครับ
ไม่ยุ่งกับเรื่องเสียง
ใช
ใช่ค่รับ
เพลง
เพราะว่าพี่แป้งอะเห็นว่ามีกล้องบันทึกอะไรอย่างนั้น
อ่าครับ ครับ
ก็เลยมีตัวรองมา
อ๋อ
ครับตอนนี้เครื่องในส่วนของในการเล่นเสียงนะครับก็จะ
ค่ะ
มีตัวมารองรับอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือในเรื่องของการใช้DAC
จ้ะ
นะครับใน
อือหือ
DAC รถยนต์นั่นก็คือตัว Sony
ครับผม
นะครับตัวRXS นะครับ
ตัวที่เขาไว้เล่น hi-res ของเขาเลยใช่ไหมอืม
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องและตัวด้วยส่วนตัวของเจ้าของรถเนี่ย
หนูเห็นมีนะ
นะครับ ก็มีไปใช้ในส่วนของตัว AK
เออหนูเห็นมีอีกตัว
เพิ่มอีกหนึ่งตัว
AK อีกหนึ่งตัว
ใช่ครับตัว AK 100
ตัวนี้ไว้
มันต่างกันยังไงในเมื่อในไว้ฟังเพลงกลุ่มของ
อะไรอะพี่
Hi-Res โดยเฉพาะแต่
ใช
AK
่
ว่าใช่แต่ว่าจะเป็นทั้ง
ใช่
front หรือว่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นตัวเนี้ยถ้าบางคนไม่อยากเปลี่ยน
ครับ ครับ
front เขาก็ซื้อเฉพาะเครื่องเขาเรียก DAC ใช่ไหม
เขาเรียกแดดครับ
ใช่เขาเรียก DAC แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็
ครับ
save ลงอุ้ยไม่ save นะ
ไม่ safe นะ
บางยี่ห้อแพงมาไปยกเป็นแสนไม่ save อ่ะคุณผู้ชม
<laughs> เล็กๆนี่ไม่ safe นะฮะแต่ว่าให้คุณภาพเสียงที
เออ
ดีขึ้นเหรอ
่ทางลูกค้าชอบและต้องการ
ทำไมเขาจะต้องมีสองอันนะคะในเมื่อโซนี่ก็สุดแล้วนะก็เป็น
อืม ตังเหลือ
ครับ
hi-res แล้วฮะ
เปล่า ตังเหลือเปล่า
ใช่
ตังเหลือก็โอนเข้าบัญชีเจบัญชีเจว่าง
อ๋อเหรอ
<laughs> ทำไมอะคะพี่อิมลูกค้ามีเหตุผลไหม
<laughs> ครับก็คือว่า ลูกค้าเขาชอบในน้ำเสียงของ AK ด้วย
อ๋อ
พอทีนี้ได้ลองในส่วนของน้ำเสียงของ AK แล้วเนี่ยนะครับก็คือลูกค้าก็ได้ไปใช้ในส่วนของพวกหูฟัง
ค่ะ อ่า
แล้วก็ใช้ลักษณะของหูฟังเนี่ยเปรียบเทียบ
เสีย อ๋อ
กับเสียงที่มันอยู่ในรถ
อ่ะ จ้ะ
อืม
ว่ามีความใกล้เคียงและมีความเสมือนจริงอย่างที่ เราทำเครื่องเสียงกันมาไหม
อ่า
ค่ะ
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นว่าในการของการทำเครื่องเสียงเนี่ยเราก็ต้องเป็นการทำเครื่องเสียงโดยการปรึกษาหารือและคุยกัน
อืม
เราไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบว่าเฮ้ยเราเก่งเราเทพเราที่สุดนะไม่ใช่
คือนั่งปรึกษากันลองกันไปเรื่อยๆอ๋อ
เราต้องคุยกันใช่ใช่เราเป็นนัก tuning เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ในเรื่องของการทำเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า
ค่ะ จุนนี่ก็เหมือนพ่อครัว
อืม
ใช่
ปรุงจนกว่าคือไม่ใช่ปรุงรสที่ตัวเองชอบแต่ต้อง
ใช่
ถูก
ปรุงรสที่ลูกค้าชอบ
ใช่
นะเราก็ปรุงไปชิมกันไปเปลี่ยนกันไป
ใช่ ใช่ ใช่เรียกว่าลูกค้าต้องมีความพอใจที่สุดอะ
เออแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่ง
มันเหมือนตัวไอ้นี่ไหมอะพี่ไอตัวจูนก็คืออันตัวใช่
ค่ะ processor ใช่ใช่ใช่เวลาจูนเขาจูน
ครับ
processor แต่ว่า DAC นะเอาไว้ฟังเพลงเฉย
ครับ